โรแมนติกด้วย เอ่อความโรแมนติกก็คือ เซอร์ไพรส์ภรรยาใน
ครับ
สถานการณ์ต่างๆ ในวาระต่างๆ
ครับ
อืม ตรงนี้สำคัญไหมในความรู้สึกของตู่ว่าเฮ้ยเราจะต้องเนาะ เออมีความโรแมนติกตรงนี้ด้วย
อืม ผมว่ามันมันสำคัญครับคุณอาอย่างอย่างที่ผมบอกมาก่อนเพราะพอชีวิตเรายิ่งตอนมีลูกแล้วอ่ะ มันทุกอย่างมันไปโฟกัสอยู่กับกิจกรรมของลูกจนบางทีเราลืมที่จะเติม love tank
อ่า love แท้อ่าโอเคโอเค
แล้วกัน เราลืมที่จะเติมตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวช่วยให้ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรในอนาคตอ่ะถ้าเราคอยเติมตรงนี้ให้มันเต็มอ่ะมันจะไม่แห้งจนมันมัน crack อะฮะ
อืม
อันนี้คือคือ คือเคยไป counseling เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่จะแต่งงาน
อืม
แล้วเขาก็สอนมา ว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นหรือเปล่าเราก็รักกันดีอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่มีเลย มันแห้ง วันหนึ่งที่คุณมีปัญหาหนักๆมันจะ มันจะพร้อมที่จะแตก
อืม
อืมผมก็เลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำผมมองว่าอย่างนั้นมากกว่า
อืม
อื
อืม
อืม
มแต่มันมีอีกคลิปหนึ่งที่พี่ตู่เหมือนไปทำงาน
ครับ อืม
แล้วก็ห่างกันหลายเดือน
อ
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วพอเจอแล้วก็ร้องไห้
ืม ฮะฮะ อันนั้นไปถ่ายหนังครับหนังภาพยนตร์ที่ออสเตรเลีย
อืม
แล้วไปในช่วงโควิด ด้วยมันก็เลยแบบช่วงที่แบบระบาดหนักๆช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถจะเดินทางกลับมาได้ก็คือต้องไปสามเดือน
อืม
โอ
ก้ลับมาไม่ได้แล้วช่วงนั้นคือภรรยากำลังจะคลอดลูกคนที่สอง
อืม
โอ้ย
แล้วสิ่งที่มันยากคือเราจะเลือก สิ่งนี้ที่อาจจะเป็นมันเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับสิบสามหมูป่า
อืม
อืม
อ่าแต่แต่กำกับโดยรอนฮาวเวิร์ดซึ่งเป็นผู้กำกับที่
อ่า
ของฮอลลีวูดที่ผมดูเขามาตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบชอบงานงานเขาที่สุด แล้วคือด้วยความที่เราเป็นนักร้องนักแสดงไทยเรา
อืม
โอกาสที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีสักกี่ครั้ง
อ่า
ถูกต้อง
เราจะเลือกนั้นหรือเราจะเลือกโอกาสที่เราจะอยู่กับ เนี่ยลูกกับภรรยา
โอ้
อืม
ซึ่งสิ่งที่มัน มันยากคือ เราไม่อยากได้ เราไปแคสแล้วเรารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแต่พอเรารู้ว่าเราได้ปุ๊บอะ
อืม
มันไม่มันไม่อยากไปแต่ว่าภรรยาผมกลับมาบ้านภรรยา
เออ
บอกให้ไป แต่เขาร้องไห้ไปด้วยนะแต่เขาบอกพี่ตู่ไปพี่ตู่ต้องไป
อืม
<laughs> เขาร้องร้องไห้ไปด้วยก็
ว่าเขาจะคลอด
มันก็เลยใช่ครับ
อยู่แล้ว
อืม
คือ moment นั้นเขาคงอยากให้พี่ตู่แบบ
อืม
อยู่ใกล้ๆ
เขาเขาเห็นแหละว่า
เออ
ว่ามันคือ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะ regret ถ้าเรา
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ทำณตอนนั้นมันรู้สึกเหมือนมันแลกกับอะไรเยอะมาก
อืม
อืมมันมีมันมีทั้งเพื่อนผมก็พูด ให้ผมคิดว่า คุณอยากให้ลูกมองคุณว่า คุณเป็นนักแสดงที่ได้ไปแสดงหนังฮอลลีวูดหรือว่าคุณอยากให้ลูกมองคุณว่าคุณทิ้งหนังฮอลลีวูด แล้วมาอยู่กับเขาใช่ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วมัน
อืม มันเจ็บทั้งคู่
มันเราก็ผ่านกันมาได้แล้วก็
อืม
ด้วยด้วยเทคโนโลยีแบบ FaceTime ด้วยอะไรด้วยมันทำให้ให้เราเหมือนไม่ได้อยู่ห่างกัน
อืม
ขนาดนั้น
อืม
ขนาดนั้น
สามเดือนผ่านไป
พอกลับมา
เอ่อพอกลับมา
ฮะ
เราก็เห็นภาพนี้ครับว่าผู้ชายคนหนึ่งเสียน้ำตาจากความคิดถึงครอบครัวไปดูครับ
Hi baby
ป้ากลับมาแล้วลูก
โตจังเลย โอ้ย
คุณนุ
Hi baby พอแล้ว พอแล้ว
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว น้ำตาซึม
พอแล้ว
ใช่ โอ๊ย
เลย ตายตายตาย
สามเดือนน่ะ เป็นช่วงที่แบบ
มันแบบ
อืมใช
คือคน่เล็กเราก็เข้ามาเราก็กอดเขาแต่เขายังไม่รู้เรื่องมากฮะเขาคือเขาไม่รู้เรื่องเลยตัวเล็ก
อืม อ๋อแน่นอนแน่นอนยังเบบี
แต่คนโตคือพอเราเห็นเขาแล้วเราเห็นว่า
อืม
สามเดือนที่เราไปมันมีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอะ
ใช่
อืมอืม
แล้วเรารู้สึกแบบ ดีใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วยที่เราหายไป
อื ม
ไปนานขนาดนั้นนะฮะมันแบบ
ตอนคลอดน้องนี่คือพี่ตู่วิดีโอคอลเหรอคะ
ฮะ ตอนที่คลอดเอ
คน่ที่สอง
อ ใช่ครับก็แจ้งเขาไปว่าวันนี้นะที่เราเราถ่ายเรากำลังจะมี
อืม
ลูกอะไรเงี้ยเขาก็โอเคปล่อยให้เราเอากล้องมาในเซตได้ปกติเขาจะไม่ให้เอามือถือเข้ามาแล้วก็เอาเข้ามาผมก็ FaceTime แล้วแล้วในฉากที่ผมเล่นเป็นฉากที่กล้องมันอยู่ข้างนอกมันก็เลยไม่เห็นผมก็วางมือถือไว้บนตัก
อ่า
แล้วก็ FaceTime ไปด้วยแล้วก็ภรรยาก็คลอดลูกไปด้วย
โอ้
อ้อ
แล้วมันก็แบบ
God
แล้วพอคลอดปุ๊บทุกคนก็รอถามทุกคัดว่าแบบมายังมายังแล้วคนก็เฮกันอะไรเงี้ยฮะ
เออ อ๋อจริง
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
ใช่มันก็เป็นเป็นบรรยากาศเนี่ยฮะแล้วก็รูปแรกก็เป็นรูปนี้รูปแรกที่ถ่ายด้วยกัน
อืม
ถ่ายด้วยกัน
เคยดุลูกไหมเนี่ยรักลูกรักภรรยามากขนาดเนี้ยเหรอ
เคยครับ เคยเคยดุครับอืม
ลูกกลัวไหมคะ เพราะโทนเสียงค่อนข้างอบอุ่น
ลูกกลัว
<laughs> ดุด้วยเสียงอบอุ่น
ลูกกลัวลูกกลัวเวลา
ดุยังไงอ่ะ
เนี่ยก็พี่ตู่ก็เสียงอบอุ่นน่ะ คือไม่เหมือนแบบแป๊ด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 เหมือนน้องอ่ะ
เวลาที่ผม เวลาที่ผมดุก็จะดุดุจริงๆครับแต่ว่าณตอนนั้นคือเหมือนเรายังใหม่
<laughs>
กับการที่เขาโตขึ้นมาแล้วเขาเริ่มเหมือน terrible two แล้วเขาจะ
อ่า
เริ่มแบบมี tantrum แบบโวยวายกรี๊ดโดยที่
อืม
อืม
เอาจริงเขาเองก็ไม่รู้เหตุผล แล้วตัวเราก็ก็ดีลกับมันไม่ถูกแล้วเขาวันนั้นจำได้ว่าเป็นอย่างต่ำ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีที่เขากรี๊ดใส่แม่เขา
อ้ยอ
ผมก็ช่วยแล้วจนผมไม่ไหวผมก็ลงไปข้างล่างแล้วเขาก็ยังกรี๊ดอยู่จนผมกลับขึ้นข้างบนแล้วเขาไม่หยุดผมก็เลยดุ
อืม
เสียงดังมาก
ดุเสียงดังเหรอครับ
ตีพื้นด้วยเขานอนดิ้นอยู่ที่พื้นผมก็ตีพื้นปั้งตอนนั้นเหมือนผมก็สติแตกไปด้วยครับผมเสียง
อืม
หรอ
ดังแบบที่ผมไม่เคย
อย่างเช่น
ดังใส่ อืมอย่าอย่าฟังเลยครับ
อ๋อเหรอ
พอหลังจากนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือนั่งอยู่กับเขาบางทีปลอบเขาเขาก็ไม่อยากฟัง
อืม
อยู่กับเขาและรอจนกว่าเขาจะใจเย็นของเขาเอง แล้วค่อยมาพูดคุยกัน แล้วมันก็เออมันก็ฝึกตัวเองแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมทำถูกหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาเป็นอย่างนั้นกับน้องเขาน้องกรี๊ดน้องอะไรเขาใจเย็นกับน้อง
อืม
เขาพยายาม ยั้งตัวเองผมก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็มาถูกทางในบางบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แทบจะทุกบ้านน่าน่าจะ
เคยมีบ้าง
น่าจะได้ได้ได้มีบ้างไม่มากก็น้อย
ครับ
เนี่ย <chuckles> อย่างเนี้ย
อ่า เฮ้ย
แบบนี้ใช่ไหม
เข้าใจเปล่า
ทำไมฮะเฮ้ยมีคนมีคนมาแอบฟัง
มีใคร มีใครเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ
มีคนมาแอบฟังเออ
มีเด็กอยู่ตรงนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
มีมีมีค่ะจะนั่งอยู่ข้างหน้าก็สวัสดีครับ
มีมีมี มามาข้างหน้า
<laughs> สวัสดี
ด้วย
ก็น้องลูกน้องเล็กป่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
นี่คือความใกล้ชิดความใกล้ชิดกัน
<chuckles>
ครับ
เลี้ยงลูกตามกองถ่ายสบา
<laughs>
<laughs>
ยมากฮะ
ปิดเทอมใช่ไหมครับ ใช่
จริงไหมว่าลูกร้องร้องเพลงของพ่อได้แล้วเจริญรอยตามพ่อแล้ว
ใช่ใช่ฮะ คนโตจริงๆเขาก็ชอบนะฮะแต่ว่าผมสังเกตว่าคนคนเล็กเนี่ยจะมากกว่านิดนึงจะจะชอบ
นั่นแหละฮะ
อ๋อ
ฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงแล้วเขาให้ชอบให้เปิดเพลงเดิมซ้ำๆซ้ำๆแล้วไม่ใช่เพลงเด็กด้วยฮะเรื่องของเรื่องชอบฟังเพลง
อืม
อ๋อ
ผู้ใหญ่
อ่าฮะ
อาจจะมาจากผมด้วยแล้วก็จะมาจาก คุณย่าด้วย
อืม
อืม
ที่ ที่แบบว่าชอบเปิดเพลงเก่าๆให้เขาฟัง
อืม
เขาจะร้องได้เป็นท่อนๆเป็นบางคำอะไรเงี้ยครับ
เรา อะไรเหรอตอนนี้มีละครเวทีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพิศวาส The Musical ครับจริงๆแล้วมันมาจากความเชื่อของสมเฝ้าทรัพย์เป็นเกี่ยวกับความรักความแค้นบางคนที่เคยดูละครเวอร์ชันของละครก็จะมองว่าเกี่ยวกับผีเกี่ยวอะไรแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความรัก
อืม
ของคนที่รักกันข้ามภพข้ามชาติบทที่ผมเล่นคือชาติที่แล้วเป็นพระอักเป็นทหารเป็นขุนพลที่ ฆ่าภรรยาตัวเอง
อา
เพื่อให้ภรรยาเป็นวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเพราะว่าเขาเฝ้าเองเขาจะออกไปรบไม่ได้นี่คือความเชื่อของเขาภรรยาก็เลยแค้น
ใช่ อืม แค้น
ข้ามภพข้ามชาติยิ่งรักมากก็ยิ่งแค้นมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแตกต่างกันเยอะไหมกับการแสดงอันนี้พูดถึงการแสดงนะ
อืม ใช
สำหรับตัวผ่มอะผมมองว่ามันมีความยาก และง่ายละครทีวีบ้านเราไม่ได้ซักซ้อมเหมือนละครเวที
ใช่ค่ะ
เราแต่ละครเวทีเราซ้อมกันเป็นเดือนสองเดือนสามเดือน มันเข้าไปอยู่ซึมอยู่ในตัวเราเรามีโอกาสได้ตีความทุกสิ่งที่เราพูด
หือ
ทุกคำที่เราพูดมันมีความหมายละครเวทีมันคือกลุ่มคนที่มี passion มากๆอะครับทุกคนทำด้วยด้วยความเชื่อด้วยความรัก
ใช่
มันเยอะจนพลังทั้งหมดเนี่ยมันห่อหุ้มพวกเราให้มันอยู่ในโลกเดียวกันที่มันมันเป็นโลกที่มันมันวิเศษสุดๆเลยอะครับ
อืม
ครับก็ตอนนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับฝากทุกคนที่ไม่เคยดูละครเวทีหรือเคยดูแล้วก็ตามอยากให้ไปดูเรื่องนี้มากๆจริงๆพิศวาส The Musical ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณตู่มากๆนะฮะที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนตู่ภพธรครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลาช่วงนี้กันด้วยเพลงเพลงนี้ครับเธอที่ไร้
สวัสดีครับ
ตัวตนพิศวาส The Musical เชิญครับ
ที่ในฝันของฉันทับทิม มันช่างเหมือนกับสิ่งที่ฝัน เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือไรจึงได้พบมัน ของที่เคยฝัน เป็นจริงกับตา ตั้งแต่ยังเล็กฝันเรื่องเดิม อยู่ท่ามกลางดินแดนโหดร้าย ได้ยินเสียงอยากมองเห็นเลือดผู้คนล้มตาย และทุกครั้งได้เจอหญิงสาวกำลังร้องไห้ ฝันวนเวียนเรื่อยไป คืออะไร ความมืดมน ในฝันทุกคืน เสียง สะอื้นในเงามืดนั้น ไม่เข้าใจเธอคือใครใหญ่จึงเพลียขากันเธอเข้ามาในภวังค์ทำไม อยากจะรู้ หลับตาฝันเจอเธอที่ไรตัวตน ตื่นจากฝันความลับยังคงมืดมน อยากตามหาคำตอบเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่มัดใจให้ชีวิตได้ก้าวต่อไป เพียงเธอควรฉันใจสถานเธอกรีดร้องทรมานดังกลัวฉันโดนกรีดใจ มีแต่คำถามเราผ่านพบเพราะเหตุใดเธอจะคอยติดตามถึงเมื่อไร เธอหยุดฝันร้ายหยุดความรุ่มร้อนที่คอยหลอกล้อนได้อย่างไร อยากตามหา ตัวเธอที่ไร้ตัวตน อยากตามหาความลับที่ยังมืดมน อยากตามหาคำตอบเสียงเรียกของเธอเหมือนอยู่ไม่ไกล อยากจะเข้าใจ อยู่แห่งหนใดจะตามหาเธอต่อไป ให้ เจอ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ